สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากสีบานะครับ เพียงครับในชีวิตของเราเนี่ย ระหว่างภารกิจที่เร่งด่วน กับภารกิจที่สำคัญ เราเลือกอะไรก่อนครับ ลองจินตนาการนะครับว่ามีงานงานหนึ่งเนี่ยเรากำลังเตรียมการนำเสนอ เรื่องที่สำคัญสำหรับการประชุม เรามีเวลาเพียงไม่กี่วันครับในการรวบรวม ภาระงานของเราก็สูงอยู่ เราก็ยังมีงานด่วนอื่นๆอีกมากมายในรายการในลิสต์ของเราที่เราต้องทำและนี่เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความกระวนกระวายใจการไม่มีสมาธิ และ เสียสมาธิด้วย แรงกดดันด้านเวลานี่ครับเป็นสาเหตุของความกดดันที่มากที่สุดในที่ทำงานและเกิดขึ้น จากการมีงานทำมากเกินไปในเวลาที่น้อยเกิน ฉะนั้นพี่น้องครับเราจะเอาชนะความเครียดนี้และความกังวลนี้ โดยการที่เราจะมอบให้อยู่ในราชประสงค์พระราชประสงค์ของพระเจ้า เราต้องตรวจสอบ สิ่งที่สำคัญสิ่งที่เร่งด่วน ว่าอะไรเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า แน่นอนครับหลายครั้งก็มาเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าและสิ่งที่เร่งด่วนก็ยังเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า เราจะเลือกยังไงครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่ากิจกรรมเร่งด่วนและกิจกรรมสำคัญว่าคืออะไร ในการกล่าวสุนทรพจน์ต่อสภาคริสตจักรโลกครั้งที่2ในปี 1954 นะครับ อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐก็คือดไวท์ ดี ไอเซนฮาวร์ อ้างคำพูดของดร.เจ. รอสโก มิลเลอร์อธิการบดีมหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นนะครับ ท่านกล่าวอย่างนี้ครับว่า ผมมีปัญหา2ประเภท ปัญหาเร่งด่วนและสำคัญ ปัญหาเร่งด่วน และอีกประเภทหนึ่งคือปัญหาสำคัญครับ ปัญหาเร่งด่วน บางทีก็ไม่สำคัญ และ ปัญหาที่สำคัญบางทีก็ไม่ค่อยเร่งด่วน ตรงนี้ครับก็เป็นการกำเนิดของ Eisenhower Principle เป็นวิธีการจัดระเบียบภาระงานหรือ workload กับการจัดลำดับความสำคัญ พี่น้องครับเราต้องรู้นะครับว่าการบริหารเวลาที่ดีนั้น หมายถึงการที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ของการใช้เวลา และทำงานให้สำเร็จ กล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่าเราต้องใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่ใช้เวลากับแค่เรื่องเร่งด่วนแค่เรื่องฉุกเฉินเท่านั้น ในการทำอย่างนี้ครับ เราจะลดความเครียดจากการมีเรียกว่าถูกกำหนดด้วยเวลา คำว่ากิจกรรมที่สำคัญ หรือ important activities ก็คือเป็นอะไรที่เรา ทำให้มันบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวเรื่องชีวิต แต่กิจกรรมเร่งด่วนนั้น มันเป็นสิ่งที่ต้องการความสนใจเข้าไปทำทันที และมักจะเกี่ยวข้องกับการบรรลุเป้าหมายของคนอื่น เป็นความคาดหวังของคนอื่น และคนอื่นๆเหล่านั้นเนี่ยมักจะเป็นคนที่ เราให้ความสนใจ และคนเหล่านั้นก็ต้องการ ความสนใจจากเรา เพราะว่า ถ้าเราไม่สนใจเขา จะเกิดผลก็คือเกิดขึ้นทันทีเหมือนกัน นั่นคือคำว่า urgent เร่งด่วน พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าไม่ทำ ต้องเกิดอะไรขึ้นกับเราแน่ๆแต่จุดอ่อนของเราอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า เมื่อเรารู้ว่ากิจกรรมใดสำคัญกิจกรรมใดเร่งด่วน เรา จะควบคุมมันได้ยังไง เราสามารถเอาชนะแนวโน้มธรรมชาติของเราที่มักจะเน้นไปที่กิจกรรมเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราทำกิจกรรมที่เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญมากๆเนี่ย มันจะทำให้เราเวลาไม่พอในการทำสิ่งที่จำเป็น สิ่งที่จำเป็นต่อ ฉะนั้นจากตรงนี้นะครับเรา จะเห็นว่า ความเร่งด่วนและความสำคัญนั้น พอมาผสมกัน มันจะกลายเป็นกิจกรรม4ประเภทที่ทำให้เราสามารถหรือเราต้องจัดความสำคัญจัดลำดับของมันให้ลงตัวครับ ประเภทแรกครับก็คือเรื่องที่สำคัญและเรื่องที่เร่งด่วน ประเภทที่2ก็คือเรื่องที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ประเภทที่3ก็คือเรื่องที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน ประเภทที่4ก็คือเรื่องที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน พี่น้องครับ เรากลับมาดูถึงหลักการของพระเจ้าว่า ถ้าเราจะ ประยุกต์ใช้หลักการของไอเซนฮาว กับหลักการของพระเจ้า เราต้องมีหลักการของพระเจ้าเพื่อที่จะตัดสินว่าสิ่งใดที่เร่งด่วนและสิ่งใดที่สำคัญ แน่นอนครับอะไรที่สำคัญและเร่งด่วนนั้นเราต้องทำก่อน ทำเลยทำทันทีครับ แต่อะไรที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนั้นเราต้องวางแผน และอะไรที่ เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ เราสามารถที่จะแจกจ่ายงานออกไปได้ภาษาอังกฤษใช้ว่า delegate และอะไรที่ไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญนั้นเราต้อง eliminate ก็คือกำจัดมันออกไป ผมจะขอเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่าการอ่านพระคัมภีร์การเฝ้าเดี่ยวนั้น เป็นเรื่องที่สำคัญหรือไม่ เมื่อใช้ มาตรฐานพระวจนะของพระเจ้ามาจับ เป็นพระราชประสงค์ของพระองค์หรือเปล่า คำตอบคือใช่แน่นอนเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นภารกิจที่สำคัญ และเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดด้วยซ้ำ การเฝ้าเดี่ยว ถามว่าเร่งด่วนไหม ถามว่าต้องทำทันทีไหม ไม่ทำไม่ได้ใช่ไหม ถ้าหากตอบว่าใช่ เราต้องทำทันทีครับ ทำเลย แต่ถ้าตอบว่าไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญก็จริงสำคัญที่สุดก็จริง แต่ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน ก็ต้องวางแผนครับ วางแผนว่าเราจะเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้าในตอนไหนดี และเมื่อถึงเวลาเราก็ทำตามแผนนั้นอย่างสม่ำเสมอครับ ในบางเรื่องบางราวซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วน แน่นอนครับการอธิษฐาน สำคัญไหมสำคัญ และเป็นเรื่องเร่งด่วนใช่ไหมใช่ทำทันทีครับ เวลาเราเจอพี่น้องเดือดร้อน เวลาชีวิตของเราตกอยู่ในวิกฤต เป็นเรื่องที่สำคัญมากและเร่งด่วน ฉะนั้นเราก็ต้องอธิษฐานทันที เรามีพี่น้องที่ตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก หรือเจ็บป่วย หรือมีวิกฤตเข้ามา ต้องการการอธิษฐานอย่างเร่งด่วน แน่นอนครับเราต้องทำทันทีผลัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ หรือใช้คำว่าโอเคผมจะอธิษฐานเผื่อผมแพลนไว้แล้วไม่ได้พี่น้องครับ นั่นคือการใช้หลักการของไอเซนฮาวมา ประยุกต์ใช้กับหลักการพระคัมภีร์โดยมีหลักการพระคัมภีร์นั้นเป็น มาตรฐานสูงสุด ทีนี้เรามาถึงกิจกรรมที่ไม่สำคัญบ้างครับ พี่น้องครับหากว่าพี่น้องมีเวลาว่าง ลอง list ดูว่า ในแต่ละวันนั้นเราทำอะไรบ้างที่ไม่สำคัญ อะไรที่ไม่สำคัญนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเร่งด่วน เราต้องขอร้องให้คนอื่นช่วยรับไป เดลิเกตงานให้กับคนอื่นครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะได้ไม่เสียเวลาในการทำสิ่งที่ ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรื่องที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนนั้น ก็มักจะเป็นเรื่องที่คนคาดหวังให้เราทำบางครั้งบางคราวก็เป็นเรื่องที่ไม่ตรงกับการทรงเรียกของเรา หรือบางครั้งบางคราวก็เป็นเรื่องที่คนฝากฝังมาขอร้อง หรืออาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ตรงกับ หรือบางทีก็เป็นสิ่งที่คนคาดหวังอยากให้เราทำซึ่งไม่ใช่ของประทานของเรา แต่เราต้องใช้เวลาลงทุนลงแรง ใช้สมอง ที่ไม่ใช่เป็นความถนัดของเราไม่ใช่ทักษะของเราไปทำอย่างนี้ นั่นคือการเสียของครับ เราจะต้องเรียนรู้ในการที่เราเองนั้นจะมอบหมายงานให้คนอื่นทำได้ และประการที่4ครับก็คือเรื่องที่ไม่ urgent และไม่ important ไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญ เราจะต้องกำจัดออกไปครับ เราต้องเลิกทำครับ งานที่ไม่เร่งด่วน และไม่สำคัญ อาจจะเป็นเวลาที่เหลือๆของเรา ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราชอบหรือมันสนุก เราก็อาจจะจัดไว้ในวีคเอนด์หรือตอนเย็น พี่น้องครับหากเราไม่ทำอย่างนี้ ชีวิตของเราจะสับสนนะครับ ชีวิตเราก็เร่งรีบและเครียดไปตลอดเวลา ถ้าเราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ รู้หน้าที่ เราจะรู้สึกว่าทุกอย่างเครียด และ เราจะไม่สมหวัง เพราะเราคาดหวังอย่างหนึ่งแต่เราทำอย่างหนึ่งครับ มีผู้รู้ได้แนะนำครับว่า เราจะต้องสร้างพื้นที่เหลือสำหรับสิ่งเร่งด่วน ถ้าเราบรรจุงานของเราเต็มล่วงหน้าในปฏิทินงานของเรา เต็มแล้ว แน่นอนครับ พอเวลามีปัญหาเร่งด่วนเข้ามา แม้แต่ปัญหาเร่งด่วนเล็กๆน้อยๆมันก็จะทำให้ งานของเราในแต่ละสัปดาห์ที่เราวางไว้เต็มที่ มันพังได้ เพราะฉะนั้น เราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าครับว่ารายการไหนเร่งด่วนที่จะเข้ามา แล้วรายการเร่งด่วนแบบนั้นแหละครับมันจะก้าวก่ายตารางงานของเรา ก้าวก่ายปฏิทินงานของเรา ฉะนั้นเหลือพื้นที่ไว้หายใจครับ เหลือพื้นที่ว่างไว้เพื่อรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันเรื่องเร่งด่วน เราต้องสร้างกรอบความคิดและตะแกรง ในความคิดของเราว่าอะไรคือเรื่องเร่งด่วน อะไรคือเรื่องที่สำคัญเสมอๆเมื่อผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา บางคนไม่มีกรอบไม่มีตะแกรง ในการกลั่นกรอง เราใช้ความรู้สึกครับชอบหรือไม่ชอบ อันนี้ควรระวังครับ เพราะอะไรครับว่าอันตราย เนื่องจากว่า สิ่งที่เราชอบเราก็เข้าไปทำ แล้วนึกว่าสำคัญ แล้วนึกว่าเร่งด่วน แต่แท้จริงแล้วไม่ได้เป็นทั้งสองอย่างก็เป็นไปได้ครับนั้นเราต้องมีกรอบความคิด เราต้องมี ตะแกรงความคิดที่จะฝัดร่อน เอาสิ่งที่ สำคัญและสิ่งที่เร่งด่วนออกมาให้ได้ เพื่อที่เราจะทำ และเพื่อที่เราจะไม่ทำ เพื่อที่เราจะปล่อยให้คนอื่นทำ เพื่อที่เราจะวางแผน เพื่อที่เราจะ ว่าอะไรมีความสำคัญลำดับสุดท้าย ขอพระเจ้าประทานสติปัญญา ประทาน พระวจนะของพระเจ้าในการตัดสินใจ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ สำหรับชีวิตของประธานาธิบดีไอเซนฮาวที่ ได้ เรียนรู้และ ค้นพบทฤษฎีนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการที่พวกเขาหลายจะรับใช้พระเจ้า มีหลายครั้งที่เป็นความคาดหวังของคนอื่น ที่กลายเป็นเรื่องเร่งด่วน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายจะมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์ และรู้จักตัวเองรู้จักพระองค์ เพื่อที่งานการรับใช้ การใช้ชีวิตในแต่ละวันของข้าพงหลายนั้น จะอยู่ในพระราชประสงค์ของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพา ชีวิตของข้าพงหลาย มีจำกัดในโลกใบนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพงหลายนั้น จะอยู่อย่าง ถวายเกียรติพระเจ้า อยู่เพื่อให้แผ่นดินของพระองค์การทรงเรียกของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์นั้นสำเร็จ ทุกประการ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ใน พระประสงค์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป โอ้พระเยซู ข้าขอจะทูลพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็น พระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเย ซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป โอ้พระเยซู ข้าขอจะทูลพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็น พระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป โอ้พระเยซู ข้าขอจะทูลพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ รู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไป ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป